เสี่ยดำ นายทุนค้าไม้เถื่อนผู้ทรงอิทธิพล เขาไม่เคยเกรงกลัวกฎหมาย และไม่เชื่อเรื่องเจ้าป่าเจ้าเขา สำหรับเขา ป่าไม้คือบ่อเงินบ่อทองที่ต้องกอบโกยให้เร็วที่สุด เขาจ้างคนงานพร้อมเครื่องจักรหนักบุกรุกเข้าไปตัดไม้พะยูงและไม้สักทองในเขตป่าสงวนต้นน้ำ โดยไม่สนใจคำเตือนของชาวบ้านว่าบริเวณนั้นมีต้นตะเคียนยักษ์อายุนับร้อยปีที่เป็นหัวใจของป่าอยู่ วันหนึ่ง เสี่ยดำเข้าไปคุมงานด้วยตัวเอง เขาปลาบปลื้มใจเมื่อเห็นต้นตะเคียนยักษ์ขนาด 10 คนโอบถูกเลื่อยยนต์โค่นล้มลงเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เขาสั่งให้คนงานเร่งชักลากไม้ซุงออกจากพื้นที่ก่อนฝนจะตกหนัก ทันใดนั้น ฟ้ามืดครึ้มและฝนห่าใหญ่ตกลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา ด้วยความที่เสี่ยดำสั่งให้ตัดไม้ใหญ่จนโล่งเตียน หน้าดินจึงไม่มีรากไม้ยึดเกาะ เมื่อเจอน้ำฝนปริมาณมหาศาล ดินโคลนบนภูเขาจึงเริ่มไหลบ่าลงมาอย่างรวดเร็ว กลายเป็นดินถล่มครั้งใหญ่ คนงานต่างพากันวิ่งหนีตายอลหม่าน เสี่ยดำพยายามวิ่งไปที่รถจี๊ปของตัวเอง แต่เขาเสียหลักลื่นล้มลงไปในร่องดินที่ถูกล้อรถแบ็คโฮบดทับ ในวินาทีที่ดินโคลนสีแดงฉานกำลังจะถาโถมเข้าใส่ร่าง เสี่ยดำรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาพันที่ข้อเท้า มันไม่ใช่เชือก แต่มันคือรากไม้สีดำทมิฬขนาดใหญ่หลายเส้นที่โผล่ขึ้นมาจากดิน มันเลื้อยรัดพันขาและลำตัวของเขาแน่นขึ้นเรื่อยๆ เหมือนงูยักษ์ รากเหล่านั้นมีแรงมหาศาล มันดึงกระชากร่างของเสี่ยดำให้จมดิ่งลงไปในโคลนตมลึกขึ้น ลึกขึ้น เสี่ยดำกรีดร้องขอความช่วยเหลือ แต่ปากของเขาเต็มไปด้วยดินโคลน ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นก่อนจะถูกฝังทั้งเป็น คือตอไม้ตะเคียนยักษ์ที่เขาเพิ่งสั่งโค่นไปหมาดๆ ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางสายฝน หลายวันต่อมา เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยขุดหาร่างเสี่ยดำจนพบ พวกเขาต่างตกตะลึง สภาพศพของเสี่ยดำไม่ได้นอนตายตามปกติ แต่ร่างของเขาถูกรากไม้จำนวนมหาศาลชอนไชและพันธนาการไว้แน่น จนแทบจะกลายเป็นเนื้อเดียวกับรากไม้เหล่านั้น ราวกับว่าผืนป่าได้ดูดกลืนเขากลับคืนสู่ธรณี เพื่อชดใช้สิ่งที่เขาทำลายไป ข้อคิด ธรรมชาติคือผู้ให้ชีวิต แต่หากมนุษย์ทำลายธรรมชาติอย่างโหดร้าย ธรรมชาติก็จะเอาคืนอย่างสาสม รากไม้ที่เคยค้ำจุนผืนดิน อาจกลายเป็นสิ่งที่ฉุดคร่าชีวิตผู้ทำลายลงสู่ขุมนรกได้เช่นกัน